อาวุธประเภทนี้ขายได้ประเภทนี้อย่าขายนะนะครับอันนี้คือความมั่นคงเนี่ยมันซับซ้อนนะฮะ ประเทศที่สองเนี่ยจะซื้ออาวุธจากสหรัฐเนี่ย รัฐสภาต้องเห็นด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ สหรัฐเองก็ต้องต่อรองว่าอาวุธบางอาวุธเนี่ยนะครับที่อังกฤษสร้าง ที่เยอรมันสร้าง ที่อิตาลีสร้าง ก็อย่าไปหายอย่าไปขายให้กับลูกค้าคนนี้คนนี้นะ
อ่าเพราะถือว่าเป็นลูกค้าประจำของอเมริกาแล้วอืม
ครับ ถูกต้องครับ ไม่ใช่อาจจะเป็นศัตรูของสหรัฐ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่แข่งทางการค้านะครับแต่ว่า
คือในสองมุมว่าหนึ่งศัตรูหรือเป็นลูกค้าประจำอ่า
ในสองมุม ลูกค้าการค้าเป็นเป็นทางการค้าก็ได้
ครับ
นะครับแต่ในนัยยะที่ผมว่าน้ำหนักมันจะอยู่ตรงที่ว่า อย่าเอาเครื่องบินแบบนี้นะครับไปขายให้กับประเทศนี้เพราะประเทศนี้เนี่ย
เพราะจะเป็นศัตรู
เป็นมีศักยะมีแนวโน้มที่จะเป็นศัตรูกับฉัน
ครับ
เอาเครื่องบินมาบินกับเครื่องบินฉันเนี่ยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไอ้คณะกรรมการเนี้ยมันถึงได้มาอยู่ในสหรัฐ
อืม
นะครับเพื่อที่ให้สหรัฐเองก็ไปบอกกับรัฐบาล ในประเทศยุโรปเพราะประเทศยุโรปที่สร้างบินนะครับที่มันร่วมกันก็มีอย่าง Joint Fighter นะครับที่สร้างกันร่วมกับอังกฤษนะครับหรือเครื่องบินหลายๆแบบที่กลุ่มประเทศในยุโรปตะวันตกเนี่ยสร้างร่วมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคณะกรรมการเนี่ยนะครับก็เลยตอนนี้คณะกรรมการเนี่ยนะฮะถือวาระ
อืม
ครับถือวาระว่าจะมาพูดเรื่องอะไร นะครับก็มาพูดเรื่องนี้เลย สิทธิมนุษยชนจากการมีการใช้อาวุธ นะครับในการปราบ มวลชน
อืม
นะครับแต่คณะคณะกรรมการนี้ไม่เคยพูดว่า มวลชนติดอาวุธ เสื้อแดงเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
นะครับแล้วยิงอาวุธใส่ทหารไม่พูด
ทหารตายเท่าไหร่ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยไม่ได้พูดถึงว่า วันที่สิบเมษายนนะครับ
มีการฆ่าทหารไปกี่คน
ครับ มีการโอ้โหยิงแบบเห็นเห็นเลยฟู่ว่ำบุ้มบั้มขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มีนักข่าวต่างประเทศจับภาพได้มากมายครับ
ครับ ครับแต่ไม่ไม่มีใครพูดเลยว่าณวันนั้นอะไรเกิดขึ้นนะครับกับ หน่วยกำลังของกองพลที่สองกองพลฐานราบที่สองรักษาพระองค์แม้กระทั่งผบ.พลก็บาดเจ็บค่อนข้างจะสาหัส
ก็
นะครับเนี่ยครับ
ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นเจตนาที่จะมองแต่จุดดำเพื่อจะมาสร้างประโยชน์แต่จุดขาวจุดที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเนี่ยไม่พยายามมอง
อ่า ครับอ่า ครับไม่ไม่พูดเลยแต่นี้วิธีเขาพูดก็คือว่า
ไม่มองเลย
ให้เข้าไปแต่นี้วาระที่เมื่อกี้บอกว่าอยากจะไปเจอเฮนรี่คิสซินเจอร์
อ่าครับ
นะเฮนรี่คิสซินเจอร์เนี่ยถือว่าเป็นกูรู นะครับปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นกูรูของ
อายุเกือบแปดสิบแล้วนะ
ครับครับก็เป็นยังเป็นกูรูของก็คือเรียกว่าเป็นเสาหลัก
มีอิทธิพลใช่ไหมครับอิทธิพล
มีอิทธิพลฮะมีอิทธิพลมากเลยคือคือพูดง่ายว่าพวกนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเขาเป็น Executive Club อะนะครับหรือว่า คลับสุดยอดผู้บริหารประเทศ
เรียกว่าเป็นคลังสมองของทางทางนี้
ของคือ
ผู้เคยมีตำแหน่งมาก่อน
ครับคือพูดง่ายว่าในกลุ่มของอดีตประธานาธิบดีอดีตรองประธานาธิบดีเนี่ยนะครับหลังจากที่หมดอำนาจไปแล้วเนี่ยอำนาจอิทธิพลยังเกาะติดนะครับ เฮนรี่คิสเซอร์เฮนรี่คิสซินเจอร์นี่ก็ยังมีอิทธิพล
ครับ
ที่สามารถที่จะ ลูกหนี้มีเยอะ ลูกหนี้ที่เคยใช้ประโยชน์จากฉันมีเยอะถูกไหมครับ
เจรจาทั้งช่วยเหลือทั้งกดดันข่มขู่อ่าหมดเลย
อ่าอ้าว เฮนรี่คิสซินเจอร์นี่ก็คือเรื่องของ สันติภาพกับจีน
ครับ
กับ สงครามเวียดนามหาทางออกให้สงครามเวียดนามถูกไหมครับ
อืม
บริษัทที่ได้ผลประโยชน์ อาวุธแน่นอนคิสซินเจอร์ก็ต้องอะไรอาวุธเพราะว่าคิสซินเจอร์บอกว่าเมื่อไหร่ควรจะยุติ
อืม
endorse ได้ในฐานะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ย endorse อะไรเลยว่า อย่าเพิ่งถอนทหารตอนนี้
อืม
ขอเวลาสองปีถอนทหาร
อืม
ประธานาธิบดีต้องเชื่อนะครับ เพราะเป็น Secretary
เพราะถือว่า ผู้เชี่ยวชาญอืม
of State เพราะว่าตำแหน่งของตำแหน่งของเขาไม่ใช่ Foreign Affairs
ครับ
เขาเป็น Secretary of State เลยนะ
อืม
เป็น Secretary of State เลยนะครับ นี่คือตำแหน่งภาษาอังกฤษเลยครับครับ
ของประเทศ ของประเทศเลยอืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยนะครับเป็นบุคคลเรียงเลยนะครับ ก่อนรัฐมนตรีกลาโหมอีกถ้าเผื่อว่าประธานาธิบดีสหรัฐตายรองประธานาธิบดีสหรัฐตายเนี่ยไอ้นี่ number three เลยนะ
อืม
ก่อนรัฐมนตรีกลาโหมนะเป็นประธานาธิบดีโดย สมมติว่า เขาถึงได้แยกกันไงประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีเนี่ยครับอัตโนมัติตามกฎหมายครับรัฐธรรมนูญ
คือโดยโดย auto โดยอัตโนมัติเลยว่า เรียงเรียงเรียงประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนี่ย
เรียงเรียงอำนาจความเรียงทำความสำคัญที่รัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยเปิดโอกาสให้ถ้า
ครับ เรียงได้เรียงลำดับได้
คนนี้ตายคนนี้เป็นแทน คนนี้ตายคนนี้เป็นแทนก็คืออันดับสาม
อืม ครับ
นะครับที่ที่ผมคิดว่าในตำรานะครับอันดับสามนะครับมากสูงกว่ากลาโหมนะ
ถือว่านี่เป็นคนอันดับสามเลย อืมครับ
ครับ คือเป็น Secretary of State เนี่ยชื่อเขาเป็นอย่างนี้เลยแต่นี้ พวกนี้มีอิทธิพลเพราะลูกหนี้เยอะ ลูกหนี้เยอะฉันทำอะไรให้คุณอ่ะก็เหมือนมาเฟียบอกว่า ไม่เป็นไรวันไม่ต้องจ่ายฉันวันนี้นะครับมาเฟียก็จะพูดไม่ต้องจ่ายฉันวันนี้ แต่วันหนึ่งบอก ขออนุญาต ให้มาทวงหนี้แล้ว
อืม
นะครับอันนี้คือลักษณะของ การต่อรองในสหรัฐนะครับในสหรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นณตรงนี้ก็คือว่า ไปหาคิสซินเจอร์เพื่อคิสซินเจอร์จะได้ นะครับ มีอิทธิพลลงมา ต้องการอะไรล่ะ ต้องการให้เกิดการรับรอง นะครับรับรองแล้วก็ discredit ขบวนการนะครับยุติธรรมประเทศไทย
ครับ
ทำได้ครับสหรัฐเนี่ยทำได้ทุกอย่างผมบอกให้เลยนะครับ ผมบอกว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยคนอาจผู้ท่านผู้ฟังอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยเพ้อเจ้อหรือว่าผมจินตนาการไม่ใช่จินตนาการครับมันเป็นเรื่องจริงว่าอิทธิพลของพวกเขาเนี่ยสามารถจะทำได้กับประเทศเล็ก ๆ อย่างเราเลยนะครับ ว่าเขาบอกได้เลยว่า ทักษิณเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เขาก็ทำได้นะครับ
เพราะประเด็นนี้ทำให้ทักษิณมองประเด็นนี้ออกแล้วเลือกจะใช้ยุทธวิธีนี้ ในการที่จะให้ทางอเมริกาเนี่ย
ใช่
เอาประเทศไทยมาเป็นประเทศที่ใช้ในการ
คือ
support อเมริกา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ในขณะที่ตัวเองก็ได้ข้อแลกเปลี่ยนคือได้เป็นอิสระภาพมีอิสระ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับนี่คือวัตถุประสงค์เลย
ครับ
ครับเป็น จุดร่วมผลประโยชน์สำคัญนะสหรัฐก็ต้องการตรงนี้นะครับคนคนนี้ก็บอกว่า คือเป็นใครล่ะเจ้าของพรรค
ครับ
พี่ชายนายกรัฐมนตรี มีเงินเยอะ
สั่งการรัฐบาลไทยได้
ครับ ครับสั่งการรัฐบาลไทยได้สั่งการกองกำลังติดอาวุธได้สั่งการพรรคได้นะครับ อันนี้คืออำนาจ ที่เขามีอยู่ปัจจุบันสหรัฐก็
แต่ ครับ
มองเห็นสหรัฐก็บอกอ่าโอเคนะครับ ครับสามารถทำอะไรก็ได้ครับณตอนนี้เนี่ยนะครับสามารถทำอะไรก็
แต่แต่นัยยะตรงนี้มันก็เลยทำให้มองเห็นว่า รัฐบาลน้องสาวเองก็พยายาม ไม่ดำเนินการเรื่องนี้โดยให้พี่ชายเนี่ยเล่นโดยโดยมีคำพูดหลังๆนี่มีคำพูดออกมาชัดเจนขึ้นว่า ยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศก็คือจะใช้อเมริกา อังกฤษฝรั่งเศส
ครับครับ
รวมถึงจีนและรัสเซีย
ก็ก็คิดด้วยกันนะครับ
เพื่อจะเอาอำนาจนี้มาบีบประเทศไทย
ครับ
ให้กลับมาอย่างเท่ๆโดยรัฐบาลน้องสาวก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไปเลย
ครับ คือ ครับ ถ้าถ้าถ้า ถ้าศึกษากันดูแล้วเนี่ยนะครับ ทักษิณเนี่ยมีบริษัทล็อบบี้เนี่ยนะครับในสหรัฐสี่บริษัท
สี่บริษัทครับ
นะครับ สี่บริษัทเนี่ยนะครับมีหน้าที่ต่อรองนะครับมีหน้าที่ต่อรองนะครับคุณจ่ายเงินมาก็ต่อรองให้ใน issue อะไรกฎหมายเรื่องอะไรถูกไหมครับมีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลานะครับล็อบบี้ก็เด็ดยอดนะครับได้ทั้งค่าจ้างได้ทั้งเปอร์เซ็นต์นะครับก็รวยนะครับพวกนี้เลี้ยงนักการเมืองอยู่แล้วนะครับประเทศเราเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ งบประมาณของสหรัฐ
ครับ
เช่นซื้ออาวุธก็ดีจะของงบประมาณสหรัฐก็ดีมาช่วยเหลือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้รัฐสภา โอเคนะครับ ก็ต้องผ่านล็อบบี้นะฮะ direct ไม่ได้ direct ไม่ได้เลย
ครับ
แม้กระทั่งจะพบเอาเงินไปให้นะครับประธานาธิบดีเราต้องผ่านล็อบบี้เลย
ครับ
นะครับล็อบบี้นี่นั่งกินกาแฟอยู่ข้างๆอาคารแคปิตอลนั่นเองแหละครับ
ครับ
นะครับพวกนี้ก็จะคือก็ถือว่าแคปิตอลเนี่ยคือรัฐสภาเนี่ยมันเป็นสนามรบ ทางการเมืองของสหรัฐนะครับ
ถ้าผมจะถามท่านสั้นๆว่าการที่อเมริกายอมที่จะลงทุนกับทักษิณ ยอมที่จะให้รัฐบาลไทยโดยเฉพาะน้องสาวเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไร้กฎเกณฑ์ถือแปรบ้านเมืองเนี่ย ตอนนี้อเมริกาเขาเขาใช้เหตุผลไหนในการลงทุนครั้งนี้ครับ
ก็อย่างที่นี่ครับนี่แหละครับเหตุผลใหญ่ครับ สหรัฐตรงนี้เนี่ยนะสหรัฐ
ยอมเสียเรื่องนิติรัฐยอมเสียเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ ครับคือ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  สหรัฐเนี่ยนะฮะณตอนนี้เนี่ยยังเข้าไปฟิลิปปินส์ได้
ครับ
แต่มันเข้าไปเนี่ยเราเรียกว่าแนวปะทะเดียว
ครับ
แล้วก็หรือว่าแนวปีกเดียวนะฮะ one flank เท่านั้นหรือปปีกเดียวถ้าได้ประเทศไทยนี่บีบเลย
ครับ ครับอืมเป็นสองข้างเลยเข้าไปเป็นตัวเป็นตัววีเข้าไปเลย
มันเป็นสอง flank เลยครับเป็นอ่าก็บีบเลยครับ ครับเป็นอ่าก็อันเนี้ยแหละครับนะครับตอนนี้เข้าเวียดนามไม่ได้โอ้โหเวียดนามจะเข้าไปได้ไงก็เคยรบกับเขาอ่ะ
เคยเจ็บปวด
ครับเคยรบกับเขาจะส่งกองกำลังไปก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จะส่งไปที่ไหนอ่ะมาเลเซียเขาก็คงไม่ยอมนะฮะ
ไปเขมรก็ศักยภาพไม่พอ
ครับ เออก็ต้องไปสร้างใหม่อ่ะนะครับต้องไปสร้างกรมประสงค์ใหม่อ่ะนะครับซึ่งมันก็คงโทรมมากแล้วที่รัสเซียสร้างไว้นะฮะก็คือเป็นสร้างแต่นี้
ครับ แต่จีนแต่ไทยใช้ได้เลย
เข้าไป กัมพูชาเนี่ยนะครับ จีนจะยอมเหรอ จีนจะยอมง่ายๆเหรอในเมื่อ ในเมื่อฮุนเซนเองก็เป็น นะครับ
ได้รับการช่วยเหลือจากจีนอย่างเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วมาช่วยเหลือจากจีนนะครับครับ ครับเพราะฉะนั้นจีนจะยอมเหรอถูกไหมครับจีนคงไม่ยอมหรอกนะฮะจีนคงไม่ยอมแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่อดีตผู้นำไทยที่ไร้รัฐเท่านั้นที่จะเป็น
เท่านั้นที่จะเป็น
ม้าใช้ที่สำคัญ
ครับที่สามารถที่จะบอกว่าโอเคมาอยู่บ้านฉัน
ครับ
นะครับวิธีการมันมันวิธีการเนี่ยนะฮะถ้าผมเนี่ยเป็นนักยุทธศาสตร์ผมบอกว่า ลืมลืมอุตภเปาไปสักพักหนึ่ง แต่ขอขอให้มีกองเรือลอยน้ำฐานทัพลอยน้ำเนี่ยเขาเคยขอนะ
ครับ
ในสมัยนายกชวนหลีกภัยนะครับควบเป็นรัฐมนตรี
ครับ
เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมด้วยเขาขอมาตั้งกองเรือ
ลอยน้ำครับ
ลอยน้ำ นะครับอยู่แถวแถวพัทยาก็คือพูดง่ายว่าอยู่ เนี่ยครับอยู่ใต้อยู่ใต้จะงอยปากนกแก้วเนี่ยแหละครับ
อืม
นะครับจะงอยปากนกแก้วก็คือ
ครับ ตรง
ปากแม่น้ำโขงอะนะครับตรงนั้นเรียกครับ
อ่าตรงใกล้ตรงใกล้ๆเขมรนั่นแหละใช่ไหมครับ
ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับก็คือจะมาก้างกองเรือตรงนั้นนะฮะนะครับกองเรือตรงนั้นนะตรงนั้นแหละครับนะครับเพราะกองเรือเนี่ยมันมันก็โอเคมีความเคลื่อนไหวดีอะไรดีนะเขาอาจจะลืมอุตภเปาสักพักหนึ่ง
ครับ
นะครับจนกระทั่งนิ่งๆไปสักหน่อยหนึ่งนะครับนิ่งๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเขาโยนหินถามทาง แต่เขาอาจจะ ยังไม่กล้าที่จะ ลุยเพราะว่าเขาก็คงกลัวกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่อต้านเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ถ้า ครั้งต่อไปเนี่ยผมคิดว่า ซี ไอ เอ จะมาด้วยกระบุงเงินนะ
ครับ
กระบุงเงินมาเลยนะ ตรงเนี้ยน่าสนใจกระบุงเงินมาปุ๊บนักวิชาการจะเปลี่ยน
เปลี่ยนสีทันที
ความคิดจะเปลี่ยนทิศเลยนะครับ
มีมีเงินกับปืนวางไว้บนโต๊ะเลยว่าจะเลือกอันไหนใช่ไหมครับอืม
ครับครับก็ ชัดเจนเลยครับก็หมายความว่าเงินกระบุงมาปุ๊บโอ้โหแค่ แค่ให้มีโครงการวิจัยเนี่ยนะครับ
แค่วิจัยเมฆนี่นะครับเมฆนาซาเนี่ย
โอ้โห แห่กันเพียบเลยนะครับ
ครับกินเบ็ดกันเป็นแถว
นะครับผมบอกให้เลยนะครับผมบอกให้ได้เลยว่า ยุทธศาสตร์ครั้งต่อคือก็คือผมว่านักยุทธศาสตร์ในช่วงต้นเนี่ยนะที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะลืมเขาอาจจะมองข้ามหลายๆอย่างไปเขานึกว่ามันหมูเขานึกว่ามัน
ครับ
มันเป็นขนม
ครับ
หมูนะฮะนึกว่าหมูกล้วยกล้วยนึกว่าเป็นขนมกล้วยกินง่าย
ครับ
นะครับแต่มันไม่ใช่นะครับปรากฏว่า พลังที่ต่อต้านเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็แข็งแกร่งนะครับคือมันมีคนอุดมการณ์มากพอที่จะ ขึ้นมาพูดได้อย่างชัดเจนนะแต่ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับถ้าเขาเข้ามาพร้อมกับกระบุงเงินเนี่ยผมว่านักอุดมการณ์ทั้งหลายก็อาจจะต้องพึงระวังตัวกันไว้บ้าง
เพราะฉะนั้นแกนนำทั้งหลายก็อาจจะได้ค่าน้ำมันไปหยอดและทำให้สิ่งที่เคยคัดค้านก็หายไป
ก็ น่าสนใจครับอันนี้เป็นการดักคอไว้ก่อนนะครับดักคอไว้ก่อน
ครับ คาดคาดการณ์ไว้ครับเพราะพี่พี่น้องประชาชนที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้นะครับคงจะทราบว่าเหตุที่อเมริกาต้องยอมลงทุนกับผู้นำที่ไร้รัฐไร้ประเทศขณะนี้เพราะมีความร้อนรนในการที่จะแผ่ขยายอำนาจเข้ามาในทะเลจีนใต้อย่างสำคัญจนยอมที่จะให้น้องสาวเป็นรัฐบาลที่ไร้ขื่อแปรไร้นิติรัฐนิติธรรม
ครับครับ
ยังเหลือประเด็นเดียวเท่านั้นก็คือกลุ่มองค์กรอิสระของภาคประชาชนและตัวพี่น้องประชาชนเท่านั้นที่จะช่วยกันจัดการกับรัฐบาลที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองทักษิณเคลื่อนที่มากเท่าไหร่ รัฐบาลน้องสาวก็จะเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวมากเท่านั้นพี่น้องประชาชนมีความเห็นอย่างไรในประเด็นนี้นะครับช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคงนะครับพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีท่านเป็นคอลัมนิสต์แล้วก็ได้บอกกับพี่น้องถึงเวลานี้ว่าทำไมอเมริกาถึงยอมลงทุนกับผู้นำอดีตผู้นำประเทศที่ไร้รัฐและยอมให้รัฐบาลน้องสาวเป็นรัฐบาลที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศกำลังสำคัญวันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับ องค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ และอันหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านวัชระท่านเพิ่มให้ก็คือ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่เคยต่อต้านจักรวรรดินิยมอเมริกาก็จะเป็นกำลังอีกอันหนึ่งที่เข้ามา พี่น้องมีความเห็นอย่างไรนะครับท่านแสดงความคิดเห็นได้ในเวลานี้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับ ช่วงที่รอสายเกี่ยวกับเรื่องผลทนี่ท่านจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับก็คือตรงนี้เนี่ยนะฮะคือผมคิดว่า เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ในส่วนของการเมืองระหว่างประเทศหรือการทูตก็ตามเนี่ยเขามองข้ามตรงนี้ไปเขาไม่คิดว่าผอคเนี่ยจะออกมา
ครับ ครับ
เขาอาจจะเข้าใจว่าผอคทั้งหมดเนี่ยไปอยู่กับทักษิณนะครับเพราะว่า ขบวนการเหวงก็ดีขบวนการธิดา
ธิดาครับ
ภูมิธรรมอะไรก็ดีเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยอยู่ในบัญชีของ ซี ไอ เอ หมดแล้ว
ครับ
นะครับ แต่เขามองไม่ออกว่าในกลุ่มที่เป็นฐานป่าเนี่ยนะครับอีกหลายๆคนเนี่ยนะ ที่เคยต่อต้าน
สู้กับอเมริกาเลยครับ
สู้กับ คือต่อต้านทางเชิงอาวุธเนี่ยนะครับกับ เขมรแดงก็ดีกับ เวียดนามก็ดีในสมัย ยุค
คุณลุงคำตันครับซ้ายคำตัน
สองห้า ครับสองห้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนี่ยนะครับที่สหายคำตัน พันโทพโยมเนี่ยเป็นผบ.กองกำลังสมัยนั้นเนี่ยนะครับต่อต้านกับ กองกำลังต่างชาตินะครับแทนคนไทยด้วยก็ถือว่าเป็นแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็ต่อต้านตอนนี้กลุ่มชาวบ้านที่ออกไปอยู่ป่าเนี่ยเนื่องจากว่าเขา
อืม
มีความเดือดร้อนเพราะถูก ข่มเหงรังแกจากข้าราชการใช่ไหมฮะเมื่อค้นพบสูตรตรงนี้ มีการยื่นฎีกาจนทั้งพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็มีพระราโชบายในเชิงการเมืองนำหน้าทหารก็เลยเกิดมาเป็นคำสั่งคณะคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีหกสิบหกทับสองสามอะไรเงี้ยนะครับ